อืม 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 รอรุ่นรอรุ่น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาหนู สังเกตเบิ้งนี่ครับเป็นอ้อยพันธุ์เด้อครับเนี่ย ตัดแล้วใหม่ๆเลยอยู่เวิงน้อยเดียวนึงครับเนี่ย เวิงน้อยเดียวเนี่ย ประมาณจัก เครื่องงานนี่แหละครับเพราะว่าตัดไปแล้วเครื่องนึงเนาะเหลืออยู่เครื่องงานเราเพิ่นมาตัดเสร็จมือนี่พอดีครับ เป็นป้าอ้อยของบ้าวบอยเด้อครับเนี่ยป้าอ้อยพันธุ์บ้าวบอยล่ะที่เขาเคยมาใส่กับดักล่ะเนาะครับเนาะ มาเบิ้งเลยครับเนี่ยเขาสิหาด้วยวิธีใดมาเบิ้งครับเนี่ยเป็นเปลี่ยนจังซี่ละ เนี่ย จะไม่เฮ็ดแนวใดให้พี่น้องเบิ้ง <laughs> มาลุ้นน้ำกันครับ นี่ นี่หู ครับเป็นควายแล้วก็เขาก็เห็นหูอยู่เนี่ย นี่ นี่ครับหูอยู่ นี่ อืม แต่ครับเป็นหูอย่างดีเลย เชีย หูลงไป แล้วก็ มีอีกบ่ บ่มี มีแต่หูนี่ แล้วก็มาเบิ้งพี่อีกครับ ตัดอ้อยออกสดๆร้อนๆเลยมือเนี่ย นี่ครับหู นี่ครับ ตรงอยู่นี่ละ แล้วก็นี่อีกหูนึง นี่ครับ นี่ครับ ที่สองหู แต่ว่าหาเบิ้งแปลวแล้วบ่เห็นครับนี่ละ มีอยู่ซ้ำนี่แหละครับเนี่ยน่าจะเป็นหูเดียวกันบ่ท่านละนี่ เขาก็สิหาเบิ้งอีกเนาะครับเนาะ เชื่อเบิ้งแปลวค่ามีแปลวเขาเรียกว่ามีหู อีก นี่แม่นบ่ เออนี่ก็แม่นครับ อีกหูหนึ่ง หูแปลว ครับหูหนึ่ง สังเกตเบิ่งต่ออ้อย ตัดออกไม่ไหมเลยครับ ไปครับเขาสิเคลียร์พื้นที่นี่ออกจักน้อยหนึ่งก่อนนะครับเนาะให้มันเปลี่ยนแปลนจักน้อย มาเบิ่งว่าเขาสิใช้วิธีใดครับจัดการกับหนูมื้อนี้ นี่ครับตอนนี้เขาก็เฮ็ดเสร็จแล้ว กวดออกหมดแล้วครับเนี่ยเป็นเปียวมันทั้งนั้นแหละครับเนี่ย บัดนี้เขาก็สิไปจัดการเลยครับนี่ มื้อนี้เขาจะใส่สองอย่างนี่ครับลองเบิ่งเนาะครับเพราะว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดหลายคนอยู่ ออกแน่บ่ออกแน่ละเดี๋ยวเขาก็สิมาลองเฮ็ดเบิ่งครับบัดนี้นี่ครับ เขาดิจุดหูใดหูนี่ก็หูนี่ เอาหูนี่เนาะเอาหูนี่ล่ะเนี่ยผมว่าเนี่ย หูนี่คือกลัวอยู่เนี่ยนี่หูนี่เขาจุดเราก็ยัดลงไปในนี่เลยเนาะครับเนาะ ไปรุ่นน้ำกันเลยบัดเนี่ย เขาจะเป็นจังได นี่สุดยอด อือ นั่น อือ จังได รอรุ่นรอรุ่น อาการบ่ อาการบ่ อืม คือมิดจิรีใช่หรอ ออกบ่ล่ะ คนออกมาอยู่ครับ แต่ว่าบ่บ่บ่มีอาการเนาะหนูบ่มีอาการเลย เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ดู เป็นยังไงครับ บ่มีอาการ หึ อืม มีจิลีกสิ หื ลูกแรกบ่ได้การเตะลองอีกจักลูกเบิ้งเนาะครับเนาะ ตุนมาหลายอยู่มื้อนี้ ลองเบิ้งลองเบิ้ง ลูกแรกบ่เห็นผลเลยจัดไปอีกหนึ่งลูก สองลูกเลยครับ บัดนี้เอาหูไหนเอาหูเก้านี่เหรอเพราะว่าหูนี่มันมันลงลึกนะครับ เอาเอาอีกเขาระเบิดหูนี่แล้วเขาจังสิไประเบิดหูพุ่นเนาะครับเนาะจังไปเบิ่งหูพุ่น เอาอีกจักอันดู มา คือบ่แตก โอ้ยระเบิดด้าน หืระเบิดด้านสิครับ โอ้ยคือเป็นจังซั่น เอาเอาดอกไม้ดู เตรียมมาเป็น ตัน โอ้ใส่มันหักครับเนี่ยมึง อืมใส่มันหัก เออตัวนี้สูงคือป่ะนี่สูงคือ โอ้ ตัวนี้เบิ่งดู ลองไหมลองไหม หืม มีอาการบ่ มีจิรีเท่าล่ะ จังได อืม ผู้นี่ก็มิด อืม ผู้นี่ก็มิดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเบิ่งจะเข้าก่อนนะครับเนาะ มันเนี่ยดิขามันโคลดออกมา ล้อรุ่น ฮึ เลย คือมิดแท้ล่ะ อืม บ่ได้ผลดอกเนี่ย เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดดอกว่าเจ้าของเอามาลองเฮ็ดเบิ่งมันสิได้การบ่เฮาลองเอาหูใหม่เบิ่งครับบัดนี้ หูนี่คือสิบ่ออกดอก <laughs> โอ้ย แต่อยากหัวเนาะบัดเพิ่นเฮ็ดมันแม่นบ่เพิ่นว่ามันออก บัดเฮาเฮ็ดคือบ่ออก เอาหูที่มีขวยนี่ดีกว่าเนาะครับเนาะนี่ ลองหูนี่ครับ จังไดเป็นจังได โอ้ ควนหุยเลยครับ อืม มีอาการบ่ บ่ลอยออกทางอื่นแล้วติ นี่บ่ อืมบ่มีดอกครับบ่ออกดอกเบิ่งแล้ว หูนั่นก็สิบ่ออก สรุปแล้ว บ่ได้ผลเด้อครับมื้อนี้ <laughs> เนาะ เอา มาระเบิดหนูครับตอนแรกก็เห็นเพิ่นเฮ็ด เขาก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งครับ แต่ปรากฏว่าเขาเฮ็ดแล้ว บ่เห็นหนูออกมาเลยครับเบิ่งเห็นควันอยู่ แต่ว่าบ่มีหนูออกมาครับ อยู่นี่อยู่นั่นเขาระเบิดไป สอง สองสองนัด เนี่ยครับ นี่ มิดจีรีอยู่ สรุปแล้ว มือนี้แห้วครับ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยครับที่บ่มีผลงานมาฝากเนาะแต่ว่าก็ได้ให้พี่น้องเขาได้ฮู้แล้วเนาะครับเนาะว่าการเอาประทัดนี่มาระเบิดหูหนูนี่ ตามที่ลูกจ้างเฮ็ดนี่คือบ่ออกครับบ่ได้ผลนี่แหละครับแต่ว่ามีหนูแน่นอนครับสังเกตเบิ่ง ที่ตัดอ้อยออกใหม่ๆเนี่ยครับเนี่ย เนี่ย ตัดอ้อยออกใหม่ๆมีห้อยกัดอ้อยเต็มหมดเลยเพิ่งตัดอ้อยออกมื้อนี้ครับเนี่ยเขาก็มา ระเบิดเบิ่งเลยเนาะครับเนาะนี่แหละ บางท่านบาดสิว่าเป็น ไฮอ้อยเก่าแล้วตัดโดนแล้วบ่แม่นครับนี่มีตัวแน่นอนมีหูอยู่ซ้ำนี่แหละครับเนี่ยหาเบิ่งหมดแล้ว สรุปแล้วบ่ได้ผลครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วนะครับเนาะจังใดก็พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายบ่ได้ผลครับ <laughs>